สองคนเราหยอกกันดีๆเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ก็คือว่า ลูกสวยๆ
มาแล้วจะเป็น ตรงไหนอีก เสียละโอ้ก็
หมานอีกแล้วจ้ะ เก็บเบอร์รี่หลังเลิกงานเด้อ วันนี้ตอนนี้ค่ำแล้วจ้ะ พรุ่งนี้ฝนจะเท ก็เลยจะเก็บไปไว้เยอะๆ พรุ่งนี้นั่งคัดอยู่ที่บ้าน เอามาจากตรงนู้น ดกมาก สองตายายหากินมั่นหมานเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ เก็บด้วยกันเลยจ้ะเด้อ หลังเลิกงานค่ำแล้วจ้ะ ตอนนี้บ่าย 3 โมงกว่าแล้ว ต่อจากคลิปที่ผ่านมานั่นเลยจ้ะ มาถึงป่าไงฝนเท ไม่ต้องกลัวมันแตกเด้อพี่น้องเด้อ ฝีมือสักอย่าง ทำข้ออ่อนๆเด้อ บอกหลายคลิปแล้ว บางทีพี่น้องคนไหนที่เข้ามาทีหลังก็ถามยายสนอยู่เรื่อยว่ายายหนูเก็บทำไมมันแตก ก็เลยบอกหลายๆคลิปบางทีพี่น้องลูกหลานก็ เข้ามาไม่เจอ คลิปที่ยายสนบอก ทำข้อมืออ่อนๆ อย่าเกร็งข้อตรงเนี้ย ทำอ่อนๆจ้ะ บางคนเกร็งจนมือแตก ซึ่งว่าเกร็งจนนิ้วมือโพง ยายสนตักมาเป็นเดือนเราไม่เห็นโพงเลยจ้ะ แล้วก็ไม่มีแตกพอนั่นด้วย ลูกสวยๆเลย มันเปียกน้ำเฉยๆด้วยเนี่ย นะดูสิจ้ะ มันเปียกน้ำเฉยๆ มันไม่ได้แตกนะจ้ะ ฟ้าก็เป็นน้ำเครื่องบินก็บินอยู่บนหัวนู่น เริ่มมืดอีกแล้ว ฝนจะมาอีกยกละมั้งพี่น้องเอ้ย อ่ะเขาเรียกหาเนาะ ลืมไป คุณตาบอกว่าจะพาไปป่าที่บ้านเรา เก็บเริ่มต้นที่บ้านเรา เริ่มเก็บน่ะ แกไปแล้วเมื่อเช้านี่ก็ได้เกือบ2 ถังไปคนเดียวมันใกล้บ้าน ที่ว่าลูกดิบๆเราไม่เก็บเราจำเอาไว้แล้วก็คุณตาก็ไปเก็บเอา ยายสนก็ไปทำงาน แต่ยายสนน่ะหลอกคุณตามาทางนี้พี่น้องเอ้ย ตัวเสียบขากล้องที่ว่าเสียบลงไปในดินน่ะที่ว่าไม่ให้กล้องมันล้มน่ะ มันตกหายไหนก็ไม่รู้ ก็เลยมาตามหาไม่เจอจ้อย อยากรู้อยากเห็นมาตามหรือผิดนี่พี่น้อง เบี้ยมันงาม ถ้าเบี้ยมันงามมันจะมีลูก โคกเขินๆมันไม่มีลูกจ้ะ นู่นแดงโลไปหมดนู่น มันไม่มีลูก เขาแข่งรันดี้ เฮลิคอปเตอร์ก็เลยเพ่นพ่านเลย กิ่งไม้หักหัวจิ้มไปหน่อยจ้ะ ลำบากอยู่เด้พี่น้องเอ๋ยแต่ก็ทนเอาเดี๋ยวก็ผ่านแล้วจ้ะ แต่ละดอนก็พอได้เล็มอยู่จ้ะ นี่จ้ะ มันเป็นดอนๆเด้อ นู่นไปทางนู้นจ้ะ มาโกยนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ลูกๆหลานๆแซวมายายสนโกยอีกแล้วโกยเงิน อยู่นี่ก็อดทนเอาลำบากเนาะพี่น้องเนาะ ลูกหลานเราอยากมายังมายากจน คุณตาชวนกลับบ้านอีกแล้ว นกจ๋า ตื่นคือกันเด้อ คุณตาไปแล้วเนาะ มันมืด เดินเหยียบเองได้นี่ อย่าว่าแต่คุณตามองไม่เห็นแล้วมา อันนี้แสงกล้องเราช่วยเฉยๆเด้ ที่จริงอะฟ้ามันมืดแล้วเด้พี่น้อง ฝนมันจะตก ฟ้ามันก็เลยมืด ฟ้าก็มืดแล้วพี่น้องเอ้ย ฟ้ามืดฟ้ามัวแล้ว ถามว่าเก็บอย่างนี้ รายได้ดีไหมก็ได้อยู่จ้ะ แต่ยายสนเอาให้คุณตาเอาไว้ซื้อกับข้าว ซื้อกับข้าวแล้วก็ค่าน้ำมันรถ แล้วก็ค่าน้ำค่าไฟจ้ะ แต่ยายสนขอแก วันละ50 ยูโร เหลือนั่นก็ให้คุณตาเก็บหมด แล้วเอาแค่นี้ก็พอ พอเขาเรียกว่าพอมันไม่เหนื่อยน่ะ ถ้าจะให้คุณตาหมดเลย <laughs> มันเหนื่อยมันจะไม่มีกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ คุณตาก็ให้ อยากได้อะไรก็จะได้ซื้อ แดดออกอีกแล้ว เมื่อกี้มืดตึ๊บ รายได้เราแบ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับเก็บเบอร์รี่ของ ชีวิตของสองตายาย ถ้าพูดเยอะอยู่พี่น้องจ๊ะ เก็บเบอร์รี่ใบหนามาก มันก็พอได้เก็บเด้อพี่น้องเด้อ ป่าไหนดกก็บอกว่าดกอันนี้ก็พอได้เก็บอยู่ เจอลูกใหญ่ๆแบบนี้ก็โอเคอยู่ นี่จ้ะก็จะประมาณนี้เด้อหาหย่อนเอาจ้ะ เจออุปสรรคพี่น้อง กิ่งไม้ ดูมันอยู่ใต้ใบมองไม่เห็นเลยเนี่ย ตัดยาก ถึงกิ่งไม้ด้วย นู่นจ้ะ มันอยู่ใต้กิ่งไม้นี่ มันจะตัดยากจ้ะ มีลูกอยู่ เห็ดก็กำลังออกเด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามมาไว้เด้อ หมด blueberry แล้วต่อกับ คลิปเก็บเห็ดกันจ้ะ เห็ดกำลังขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ คุณตาโทรมาบอกว่าเห็ดเหลืองเป็นแพเลย เดี๋ยวไปเก็บเห็ดเหลืองเลยจ้ะเด้อ นี่ก็งามๆจ้ะ อีกดอกจ้ะ ยายสนชอบเห็ดอันนี้แหละ มันอร่อย เห็ดมันปูบ้านฉันเด้อพี่น้องเด้อ ป้าไอ้ยังคัก จริงๆดอกนะ บ้านอื่นเมืองอื่นพี่น้องเอ้ยเขาเก็บไม่หวาดไม่ไหว ดูบ้านยายสนทั่ว มันแรง ฝนเพิ่งตกเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้ เดี๋ยวมันก็เยอะแล้วจ้ะ อันนี้ฝนเพิ่งตก เดี๋ยวก็เก็บไม่หวาดไม่ไหวหรอกจ้ะ เดี๋ยวเก็บ blueberry เซตนี่แหละโอ้โหฝนชุบๆอย่างนี้พี่น้องเอ๋ย ได้หาบนู่นน่ะ คือเฮ็ดบ้านเองเลยพี่น้องเกาะกระแดง เฮ็ดเขาไข่ดอกเบลอบราพี่น้อง โอ้ย ถอนแทบไม่ขึ้น ดอกยังใหญ่ เดี๋ยวกลับบ้านแล้วจ้ะเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านอีกเด้อพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวไปถ่ายทำต่อที่บ้านพี่น้องลูกหลานบางคนบางท่านบอกยายอยากเห็นบ้านยาย เดี๋ยวไปเก็บบรรยากาศที่บ้านเด้อจ้ะเด้อ บรรยากาศในป่าเด้อจ้ะ บ้านคนจะมีตลอดทาง ทุ่งสีทองเลยพี่น้องจ้าช่วงนี้
Pois ja niin sitten
เมื่อกี้รถแรลลี่เขาวิ่งสวนไปแล้ว รถจะติดไหมเนาะ ขามารถติด2 กิโลเมตร มาอีกแล้วคันที่3จ้ะรถที่เขาไปแข่งแรลลี่ มาอีกแล้วคันนึงจ้ะเอา รถติดเป็น7 กิโลเลยตอนนี้จ้ะ รถติดยาวเหยียดเลยจ้ะนู่นไปถึงนู่น ไม่กล้าส่องตรงๆมันจะไปติดทะเบียนรถคันหน้า เขาแข่งแรลลี่ อันนู้นกำลังมาอีกแล้วจ้ะ ดูจ้ะนู่นจ้า รถติดยาวเหยียดเลยพี่น้องเอ้ยเมื่อไหร่จะถึงบ้าน กำลังมาอีกหนึ่งคันจ้ะกำลังมาอีกเขาย้ายเข้า จังหวัดมั้ง2 คันจ้ะ2 คันคอยดู เว้ กำลังมาอีกตามมาอีกจ้ะตามมาติดๆอีกหนึ่งคัน ตามมาแล้วจ้ะตามมาแล้วจ้ะ กำลังตามมาอีกติดๆจ้ะเขาเลิกแข่งแล้วไงค่ะ เขาจะเข้าจังหวัด เข้าอำเภอเข้าไปตรงไหนอีก แข่งอยู่ตรงนี้ขวามือลุหิมาเก
Ei kyllä se
รันริเซียละโอก็เอเวียละลบปูก็โต
50 rajoitus.
เขาจะแข่งอยู่ฝั่งขวามือนะคะ
Tämä vetää tuonne lievästi.
ถนนรุหิมาเกรุหิมาเก
Hyvin vetää tämä.
คุณตาเขาบอกเขาหมด3 ทุ่มนู่นมั้งถนนนี้ถ้าจะได้โอ้โหคนเยอะมาก แต่ตั๋วแพงมากบัตรแพงมากจ้ะ ตรงนี้จะเป็นชิงช้าม้าหมุน ที่โบเลย ตรงนี้เรียกสตัวเรน กว่าจะผ่านมาได้เด้อพี่น้องจ๊ะ ตอนไปคลิปที่ผ่านมาน่ะตอนไปขาไปอันนั้นก็ยิ่งติดอันนั้น2 กิโลเมตรกว่าเลยอันนี้เราก็ติดจากฝั่งโน้นอันนี้ติดจากฝั่งแยกบ้านยายสนมา ยายสนกับคุณตาอยู่มายายสนอยู่มา20 ปียังไม่เคยเข้าไปดูเลยค่ะยังไม่ได้เคยซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าไปดูเลยสงสัยบัตรละ50 ยูโรนู่นมั้งจ้ะ ถ้าว่ายายสนจะไปดูเด้อไม่ต้องซื้อบัตรดอกพี่น้องมันอยู่ตรงป่าเห็ด เพราะว่ายายสนรู้ทางลัดเดินลัดเอาก็ได้ลัดโคกพี่น้อง เดินจากถนนนู่น เดินจากถนนมิกะลี ที่จะไปมิกะลีใช่ไหมเนี่ยแยกจากข้างหลังยายสนเนี่ย ตรงนี้จะเป็นปั๊มน้ำมัน พอไปจากข้างหลังยายสนเนี่ย ไปจอดไอ้ตรงไอ้ป่าเห็ดจอดตรงป่าเห็ดแล้วก็เดินไปไอ้ถนนนี่ ลุยหิมะเกะที่เขาแข่งแรลลี่นั่นแหละมันเป็นป่าเห็ดยายสนไปเก็บเห็ดบ่อย ไม่ต้องเสียกระตังก็ได้ดูแต่ว่า เราไม่มีเวลาป่านนั่นจ้ะไม่มีเวลาจะไปยืนดูยืนเชียร์อะไรอย่างกันนั่น ไม่มีโรแมนติกกันสองคนเข้าแต่ป่าหาตังค์จ้ะ ไม่เคยเข้าไปดูสักที ฟ้าครึ้มพรุ่งนี้คงจะได้คัดเบอร์รี่อยู่ที่บ้านแล้วจ้ะ รอดูฝนก่อน บ้านยายสนอยู่ตรงนู้นตรงมองเห็นเนี่ย สุดต้นไม้นู่นนะจ้ะ ถึงบ้านแล้วจ้า <laughs> คุณตาแกก็เซลดีดี ถึงบ้านแล้วเด้อจ้ะเด้อพี่ๆน้องๆจ๋านี่แหละค่ะฟ้าครึ้มหมอกครึ้ม มันเป็นในเยี่ยวจักจั่นมันไม่ตก แต่ตอนที่ว่าอยู่ในป่าน่ะพอไปถึงป่าฝนตกพี่น้องเอ้ย ได้มาถามว่าได้ไหมก็ได้อยู่จ้ะ เพื่อนบ้านก็เก็บเบอร์รี่อยู่นู่น บรรยากาศที่บ้านยายสนก็จะประมาณนี้ค่ะ ดอกไม้ก็เริ่มร่วงโรยมันจะเข้าฤดูใบไม้ร่วงแล้วเด้อจ้ะเด้อ ฝนตกฝนเทแล้วจ้ะตอนนี้ เห็ดก็จะขึ้น บ้านจะเก็บไอ้หัวปูนายูรีให้ ภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไรพี่น้องเอ้ยไม่รู้เด้อ ไอ้กับอีสอ
Kopteri siellä menee.
นู่นไปนู่นแล้วจ้ะ เสียงฮอ หัวใหญ่มาก ปูนายูดิ ปูนายูจ้ะ
Viet.
โยกี้ตกเสียตุละ <laughs> สองคนเราหยอกกันดีดีเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> หอมคุณตาก็กู้ไปบางส่วน นี่แหละค่ะเราก็ทำกินกันเอง เพื่อนบ้านเรียกบอกว่ามากินวิตามินโซน นี่วิตามินเด้อตุแลเสื้อหมาน หน้าบริ มาเรีย เวียดว่าเด่นมา เพื่อนบ้านอยู่ใกล้ๆนี่นะเก็บอยู่ตรงนี้ ก็คือแบบ สดๆจากต้นอร่อยมากจ้ะ ราสเบอร์รี่เด้อพี่น้องจ้ะ จะเอะตุลา
No.
<laughs> Onko sää päällä jen? Sääkö päällä jen?
On tämä veren.
Joo, on hyvä. Näytä. Kolme Maria.
Roskia. Tuo huono.
Kato, aika hyvä. ลูกสวยๆเลยอยากเก็บทุกวัน ดูเถอะลูกสวยๆพี่น้อง
Kerätä, kerätkää.
Mitä?
Kerätkö sinä vakkia? Nyt vois kerätä.
Makera syö.
Kaskia voi kerätä.
Joo.
Mä niitä kaikkia kerätä.
เพื่อนบ้านบอก ฉันเก็บไม่ไหว เธอเก็บเอาเด้อ มันเก็บไม่หมด สำหรับคลิปนี้ยายสนก็ขอจบคลิปแค่นี้เด้อจากพี่ๆน้องๆจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองตายายด้วยนะคะ กราบขอบคุณมากๆ ทุกรัก ทุกไลค์ทุก love ทุกกำลังใจค่ะ ที่มีมาให้สำหรับยายสนกับคุณตาเสมอมา ดูแลสุขภาพค่ะ เจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าคุณพระรักษาหรือพระเจ้าคุ้มครองค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะเก็บต่อกินต่อจ้ะ เฮ้ยป้าแกกินเลย